แล้ววันนี้นะครับก็ครบ 3 เดือนตามสัญญาแล้วนะครับ ผมจะมารีวิวยีน Secret Island รุ่น The Secret ที่ผมใส่ไปนะครับ ว่ามัน fade ไปขนาดไหนแล้วนะครับผมครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้เคยเปิดตัวยีนตัวนี้ไปเมื่อวันที่ 4 เดือน 6 นะครับผมวันนี้วันที่เราอัดคลิปเนี่ยนะครับเป็นวันที่ 10 เดือน 9 นะครับณปัจจุบันเนี่ยมันก็ผ่านพ้นมาแล้ว 3 เดือนด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดจุดต่างๆกันเลยนะเริ่มต้นที่ป้ายหนังก่อนนะครับป้ายหนังเนี่ยนะครับมันก็เริ่มจะเข้มขึ้นนะไปตามกาลเวลานะครับเห็นไหมสีของเขาเนี่ยมันเข้มขึ้นนะครับแต่หนังของเขาเนี่ยยังมันเงาสวยงามเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะผมว่ามันสวยมากๆนะตัวนี้ผมก็ไม่ได้ทรีทเมนต์เท่าไหร่นะแต่ว่าแบบด้วยการใช้งานของมันเองเนี่ยหนังมันเงาขึ้นตามธรรมชาตินะครับแล้วก็มีรอยเปื้อนของ indigo ต่างๆ ตัวนี้ถือว่าสวยมากนะครับทีนี้เรามาดู belt loop fade นะครับ belt loop fade เนี่ยโอ้ขึ้นมาเป็นแบบก้อนๆเลยนะฮะออกมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะครับทีนี้เรามาดูตรงบริเวณก้นนิดหนึ่งนะนี่ตรงก้นนี่ก็จะเริ่มมีรอย fade ตรงนี้นะครับแล้วก็อันที่ผมชอบมากๆเลยเพื่อนๆมันคือตัวนี้ครับนี่ fade วงกลมนะครับ fade วงกลมเนี่ยมันเกิดจากอันนี้เพื่อนๆเกิดจากนี่กระเป๋าตัวนี้ของผมเลยนะฮะปกติผมใช้กล้องเสี่ยวมี่นะผมใช้มือถือเสี่ยวมี่14 Ultra นะกล้องมันจะใหญ่ๆหน่อยพอเราใส่เข้าไปเนี่ยโอ้โหตรงนี้มันจะมาเรื่อยๆเลยนะฮะตรงนี้ยังไงเนี่ยออกมาเป็นวงกลมแน่นอนอันนี้ผมมั่นใจนะส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีรอยของกระเป๋าตังค์บ้างนะแต่หลังๆผมใช้กระเป๋าตังค์แบบเรียบรอย fade มันอาจจะไม่ขึ้นเท่าไหร่ทีนี้เรามาดู honeycomb ครับ honeycomb ก็มาประมาณหนึ่งนะครับ honeycomb มันจะมายากสุดเพื่อนๆ honeycomb เนี่ยมันจะต้องเกิดจากการใส่ที่ยาวนานมากๆนะส่วนใหญ่จะชัดๆเลยเนี่ยมันก็ต้องประมาณ 8 เดือนนะครับผมทีนี้เรามาดูตรงปลายขานะครับปลายขาเนี่ยก็จะขึ้นไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าคือปกติแล้วผมขาค่อนข้างยาวนะทำให้แบบไอ้ตรงรอยย่นตรงปลายขามันจะเกิดไม่เยอะทีนี้เรามาดูจุดที่มันขึ้นเยอะดีกว่าเพื่อนๆนี่ก็คือ whisker นะครับ whisker ตรงนี้โอ้โหมาเยอะมากเพื่อนๆปกติเวลาเราปั้น fade เนี่ยเราจะได้รับกำลังใจก่อนเลยแรกๆเนี่ยมันจะมาจาก whisker เพื่อนๆ whisker เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ขึ้นไวสุดนะครับ fade หนวดแมวเหล่านี้ขึ้นมาได้แบบสวยมากๆนะแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ตรงกระดุมนะครับนี่เห็นไหม fade กระดุมก็มาเยอะนะนี่เห็นเป็นรอย fade กระดุมอย่างนี้เลย ทีนี้มาดูหัวเข่าครับหัวเข่าก็เยอะประมาณนึงนะเพราะตรงนี้ผมคุกเข่าเล่นกับลูกบ่อยนะเนี่ยหัวเข่ามา แล้วก็ตรงนี้มันจะมีรอยเปื้อนของสีด้วยเพราะมันมีอยู่วันหนึ่งผมไปทำกิจกรรมแบบ paint สีกับลูกอะแล้วสีมันก็ติดมาแล้วมันเป็นสีอะคริลิกมันล้างไม่ออกนะแต่ผมก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าคือมันมีรอยเปื้อนนิดหน่อยผมว่ามันเท่ดีมันเป็นการบันทึกเรื่องราวของเรานะผมคิดว่าเนี่ยออกมาอย่างเงี้ยสวยดีนะครับโอเค โดยภาพรวมของเขาเนี่ยผมว่ามันดีมากจริงนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นผ้าทอฝีมือคนไทยนะครับแล้วก็ผลิตในประเทศไทยนะครับแล้วก็มัน fade ได้ประมาณนี้ผมรับรองเลยว่าในอนาคตเนี่ยตัวนี้มัน fade สวยแน่นอนนะครับทีนี้นะครับก็จะเป็นช็อตสำคัญแล้วผมจะมาพิสูจน์เทคโนโลยี anti odor กันนะครับตัวนี้ผมใส่มา 3 เดือนเต็มๆเพื่อนๆและผมอ่ะไม่เคยซักเลยนะไม่เคยซักเลยจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยี nano silk ใช่ไหมครับเขาอ่ะสามารถที่จะใส่ตัวเส้นใยที่เป็นนาโนเนี่ยเข้าไปตรงบริเวณด้ายพุ่งได้ทำให้มันไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับเดี๋ยวผมจะมาดมยีนนะพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูเลย3ฟอดรับรองนะครับมันไม่มีกลิ่นหรอก นี่ครับอันนี้ครั้งที่1นะครับนี่ ครั้งที่2นะครับ นี่ครั้งที่3นะครับโอ้โหไม่มีกลิ่นเลยเพื่อนอย่างที่ผมบอกนะครับว่าปกติถ้าเวลาเราใส่นะครับวันแรกๆเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอยู่ประมาณนึงนะแต่ว่าเราเอาไปผึ่งสักนิดนึงนะครับให้มันข้ามวันนะครับวันรุ่งขึ้นกลิ่นมันจะหายไปหมดเลยนะครับเอาอย่างนี้เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่ตัวเนี้ยต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับวันนี้ผมอัปเดตให้ที่3เดือนก่อนเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันถ้าเพื่อนๆสนใจยีน Secret Island นะครับก็สามารถที่จะติดต่อที่ทาง Secret Island ได้โดยตรงเลยนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ The Secret เนี่ยรับรองเลยว่ามันไม่ซ้ำใครนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของเนื้อผ้าแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็การเฟดที่เป็นเอกลักษณ์นะครับตัวนี้มาครบหมดนะครับในราคาที่ดีมากด้วยนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
Eakko.